ครับผม มาเบิ่งบรรยากาศการลงปลาครับ หนองประปาบ้านดอนกลางครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ อากาศครึ้มๆ <laughs> มีคนได้ปลาเจ้าหนองจักคนบ่เนี่ย
เพิ่นสิให้อยู่ดอก เออ เดี๋ยวอ้าว คนเฝ้าเด้ คนเฝ้าเห็น
อากาศมันบ่ฮ้อนนำแล้วนะ ไอ้กัน ได้ไปหาปลายังเจ้าน่ะ ได้บ่
ได้หลายไหม
ครับ
เอาขึ้นมา
<laughs> พอปนไหม
พอได้ปนไหม 100 หนึ่งอะ
<laughs>
เอาตัว 100 บ่ ผู้ให้มันนี่ก็มีลิขสิทธิ์
เอ้า เพิ่นคือพากันกลับแล้ว นั่นดิ นี่แต่คนมาให้กำลังใจครับ แต่ว่าบ่มีคนลงน้ำ เอา จอบ่อนก็จอไปครับ มันสิไปไสว่าปลาอยู่ในน้ำนี่แหละ เดี๋ยวพาไปย่างอ้อมหนองพี่น้อง ฝั่งทางพุ้นก็มีนะครับ พุ้น ไกลๆ พุ้นล่ะ
เก็บบัวมาก่อนเลย บัวกินได้บ่ เก็บบัวมาก่อน
อ้าว อย่าไป
300 800 900 พุ้นล่ะ
ปลามันบ่ถ่อนกันเนาะ ฮะ บ่ ไอ้ ไม่สิทธิ์
ฮะ
ไม่สิทธิ์
ไม่สิทธิ์ โอ้ เนี่ย จังซี่มันก็บ่ได้เลยนะ
แม่น มันก็หมุนอยู่พี้แล้วแม่นบ่ หนองกว้างใหญ่นะครับ
ลงบันนี่ละ มันบ่มีผู้ใดดอก เดี๋ยวบางคน เอิ้นผู้ใดล่ะ มันเอิ้นผู้ใดเอิ้นตะโยมติ
จักแหล้ว
ไปเดี๋ยวไปโยมไป ผู้ใดล่ะ
พี่น้องบ้านหนองแต้นี่บ่โยม
ไป
<laughs>
มาหาเจ้าภาพพี่น้องนะ
วันก็มาจูเนี่ย
การมองก็ได้
แข็งไม่นี่เลย
ถามต้นบ้านแอพี่อ้าวถามต้นมาหลอกไป ชนะเอา เจ็ดโล2 โล ได้ไหมถามต้นนึง
ถึงเบ็ดอ่ะ
ต้นเราไปที่แจกหมดแล้วต้นเราไปกินหมดแล้ว
มามือเลย มาติดไปแย่งปลา นั่นแหละขาวหน่อยมันมองคือมันถือกันไปแย่งอ่ะ
มันบอลถึงมาไงนี่ล่ะเป็น มันบอกผมเลยฮะ
นี่ปลาเข้าแล้วมันถือว่า
ปลาเซล
โอ้ถ้าคนเต็มนี่ได้เยอะเลยเนาะ
ว่ากันคนหลาย
คนเต็มนี่ตื่นกันนะปลาตื่นต่ำ
เนี่ยอยู่ในอันเนี่ยในเหนียในเหนียนี่
มันต้องเอาจ้า
อย่างนี้ทอดก็บ่ลงเลยเนี่ยทอดแท้
เอาจ้าอ้อมแล้วก็เล่าขึ้น
คือบ่ฮ้อนคือเมื่อวานนี้เมื่อวานคือฮ้อน มันคือหนาว
ฝนตกเองพายุมาแล้ว
หนาวเองว่าถือ เดี๋ยวระวังฝนตกฝน
ใครอยู่มันบ่ตกยามเว้นกับตกยามเว้นนี่ล้มแท้ๆเลย
เอาเงินน้ำร้อนมาติดปลา
แต่นายกยังบอกว่าอีก2 วัน อีกวันก็วันฝนจะตก
บนเลย ได้ยินคนน้อย นั่นเขาว่านแค่เดียว
เที่ยวมวนบ่นน
ม่วนอยู่ครับ
เจ้าได้ไปอยู่เตี่ย
ไปอยู่ไปด้วย
ข่อยนั่งรถบ่ไหวข่อยเลยบ่ไป
โอ้
ข่อยเห็นบ่สบายปานใดข่อยก็บ่อยากนั่งไกลนะไปหลายมื้อน่ะ
แต่ว่า มันนั่งไกลคือว่าล่ะบ่
ถ้าไปจะนอนจะขึ้นสิไปอยู่
จุ่ม
โอ้โห
นั่ง มื้อนั้นไปยามมื้อคืนเนาะให้ว่านอนก็บ่หลับมันเทิงรถโยกเทิงนี่มันบ่นั่นให้ว่า ไปฮอดหม้องนอนนี่หลับปานตาย <laughs> ล้า
<laughs> ข่อยว่านั่งรถลาแท้ๆเด้อเลยว่าโอ้ยไปบ่ได้ดอก
ครับ เปียปานอยู่จังซี่เนาะ
ตายอยู่
อยู่จอกแหนหม้องคนบ่กวนมีแหล้วหม้อง เป็นเดินมันก็บ่ออกไปแล้วเนาะ
ไอ้ถ้าคนเต็มมันสิม่วนโพดแหละ
ครับ
ปลาหลายอยู่
แม่น ปลาหลายมี เทิงหนองมันกว้างยาวอยู่
ใหญ่แล้วเนี่ย
ใหญ่ทั้งกว้างเนาะ
เพราะมันบ่หันมันเลยก็
มันลึกอยู่แถวนั้น
เดินมองน้ำมัน